กับเช่นเคยในช่วงเทคนิคไอทีนะครับวิธีการตั้งค่า Gmail บน MacBook นะครับ เราสามารถตั้งค่าใช้งาน Gmail บนคอมพิวเตอร์ MacBook ของเราได้ ผ่านแอปพลิเคชัน Mail ที่ให้มาในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งการใช้งาน Gmail บน Mac ของเรานั้น เราก็สามารถกำหนดได้ว่า เราให้ถึงบัญชีออนไลน์แบบ IMAP หรือ IMAP หรือจะเป็นอีกแบบหนึ่งคือแบบ POP หรือ POP นั่นเองนะครับ เรามาลองดูวิธีการใช้งานกันแบบ 2 แบบกันนะครับผมสำหรับวิธีการใช้งานนะครับ โดยใช้วิธีการที่ 1 ก็คือ IMAP หรือ IMAP หรือการ sync นั่นเองนะครับ เราสามารถเข้าถึง Gmail บน MacBook ได้โดยเราเพิ่มบัญชีของคุณในการ synchronize หรือเรียกสั้นๆว่า sync นั่นเอง คือไม่ว่าเราจะใช้งานอะไรเช่นการร่างอีเมล ลบอีเมล ผ่านแอปพลิเคชัน หรือแล็ปท็อปหรือสมาร์ทโฟนนะครับ ข้อมูลในเว็บไซต์ Gmail เราก็จะถูกเปลี่ยนไปตามผลลัพธ์นั้นๆนั่นเองนะครับสำหรับขั้นตอนการใช้นะครับผมก็คือเปิดโปรแกรมเมลของเราในเครื่อง MacBook ของเรามาก่อนนะครับ จากนั้นให้เราเลือกหัวข้อเมล จากนั้นเราเลือกบัญชี Add Account หรือผู้ให้บริการบัญชีจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ของ Google และจากนั้นก็เริ่มดำเนินการต่อนะครับ ถ้าเกิดจะใช้เป็นเมลตัวอื่นก็ได้นะผมของยี่ห้ออื่นสกุลอื่น เช่น iCloud Exchange Yahoo หรือ AOL หรือเป็นเมลอื่นๆก็ได้นะครับผม จากนั้นเข้าไปแล้วให้เราพิมพ์ที่อยู่ของ Gmail ของเราหรือสกุลอีเมลของเรานั่นเองนะครับ จากนั้นก็พิมพ์รหัสผ่านไปยังบัญชีของคุณ จากนั้นก็คลิกถัดไปนะครับ เพิ่มเติมนะครับหากมีการตรวจสอบ 2 ขั้นตอนให้เปิดใช้งานนะครับ ให้ป้อนรหัสที่รับจาก SMS หรือป้อนรหัสที่ Google สร้างขึ้นในแอปพลิเคชันนะครับ เพื่อรันความถูกต้องนะครับผมหรือรับรองความถูกต้องนั่นเอง จากนั้นคลิกถัดไปสำหรับรายการบัญชีนะครับ Gmail ก็จะปรากฏขึ้น ให้เราคลิกที่ช่องว่างเพื่อทำเครื่องหมายจากแต่ละแอปพลิเคชันที่เราต้องการจะ sync นะครับ จากนั้นก็คลิกเสร็จสิ้นนะครับ ซึ่งเราก็สามารถเลือกได้ว่าจะ sync รายชื่อปฏิทิน และโน้ตจาก Gmail ด้วยนะครับ จากอีเมลของเราเอง หรือเราจะเลือกแอปพลิเคชันตัวไหนของเราก็ได้นะครับ ถัดมาจะเป็นวิธีที่2นะคือ POP นั่นเองนะครับ อีกหนึ่งวิธีที่เราสามารถเข้าใช้งานบัญชี Gmail บน MacBook ได้นั่นคือวิธี POP ซึ่งมันจะแตกต่างกับวิธีแบบ IMAP นะครับ หรือการ sync นั่นก็คือ จะไม่มีการทำงานประสานกันกับการเชื่อมต่อที่อื่นนอกเหนือจากบนเว็บ Gmail และจะมีประวัติการส่งเมลหรือร่างอีเมล ลบเมลแค่ไหนในเครื่อง แค่ในเครื่องเดียวเชื่อมต่อไปเท่านั้นจะมีการ sync กับเครื่องอื่นนะครับและในการใช้ Gmail ผ่าน POP นี้จะต้องเปิดใช้งาน POP ผ่านบัญชี Gmail ของเราก่อนนะครับ วิธีการนะครับ เริ่มต้นก็เปิดแอปพลิเคชัน Mail บน MacBook ของเราขึ้นมา ขั้นตอนเหมือนแรกๆเลยนะครับผม แต่อันที่ 2 ก็คือเลือกตัวเลือกการเชื่อมต่ออีเมลที่นอกเหนือจากตัวเลือกที่มี แล้วให้เราเลือกที่ Other Mail Account หรืออันล่างสุดนั่นเองนะครับ จากนั้นก็จะมีหน้าต่างขึ้นมานะครับเพราะว่าขึ้นมาให้เราใส่ข้อมูลบัญชีอีเมลหรือ add to a mail account นะครับ name เนี่ยคือใส่ชื่อที่เราต้องการที่แสดง email address ก็คือใส่ที่อยู่ Gmail ของเรา หรืออีเมลสกุลอื่นนั่นเองนะผม password ก็คือ password ที่เราตั้งค่าไว้นั่นเองของอีเมล จากนั้นกด sign in เพื่อเข้าสู่ระบบนะครับ จากนั้นจะมี pop up ให้ใส่รายละเอียดเพิ่มเติมก็คือ account type ให้เลือกประเภทของ POP incoming mail server ให้ใส่ pop.gmail.com จากนั้นจะมีอันสุดท้ายก็คือ outgoing mail server ให้ใส่ smtp.gmail.com เมื่อเสร็จแล้วให้กด sign in อีกที และระบบจะโหลดอีเมลไว้ในเครื่อง และเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพิ่มเติมนะครับสำหรับใครที่ต้องการทำขั้นตอน POP ไม่ได้แต่ต้องเข้าไปป้อนการตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์ POP ของ Gmail ก่อนโดยเราก็ไปที่ Setting หรือตั้งค่า จากนั้นก็เลือก Forwarding and POP หรือ IMAP นะครับ จากนั้นให้เราเลือกถ้าเราเลือก POP Download นะครับ จะเป็น Enable POP for all mail แต่เลือก IMAP Access จะเป็น Disable IMAP นะครับอย่าลืมกดปิดนะครับ ตรงข้อความอนุญาตนะครับที่มีความปลอดภัย อนุญาตให้แอปพลิเคชันที่ความปลอดภัยน้อยบน Gmail นะครับผม จากนั้นเราก็ลอง sign in ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ อีกอันหนึงจะเป็นวิธีอื่นๆนะครับในการเข้าถึง Gmail บน Mac นะครับผม Mail ไม่ใช่โปรแกรมเดียวที่สามารถเข้าถึง Gmail บน Mac ได้ ในความเป็นจริงนั้นเราสามารถใช้โปรแกรมรับส่งอีเมลฟรีสำหรับ MacBook เพื่อดาวน์โหลด และส่งอีเมลผ่านบัญชี Gmail ของเราได้ ตัวอย่างเช่น Mailspring Mozilla Thunderbird macOS Mail อย่างไรก็ตามคำแนะนำในการตั้งค่าสำหรับโปรแกรมอีเมลเหล่านั้นไม่จะเป็นการรับส่งอื่นๆจะไม่เหมือนขั้นตอนข้างต้น แต่มันจะมีความคล้ายคลึงกัน และต้องการข้อมูลเซิร์ฟเวอร์ IMAP และ POP เดียวกันสำหรับวิธีการจะใช้งาน Gmail บน Mac ของเรานั้นก็คือ การเข้าสู่ระบบบนเว็บไซต์ gmail.com เมื่อเราส่งและรับข้อความ Gmail ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ผ่าน URL นั้น เราไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับการตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์อีเมลหรือดาวน์โหลดอะไรเลยและยังสามารถใช้งานได้ใน Safari และบนเว็บไซต์อื่นได้เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ในช่วงเทคนิคไอทีคงจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามและการชมได้ของสวัสดีครับ